วันเกิดหนูค่ะ เป็นปีแรกที่เข้ามาใน บี เอ็น เค แล้วแบบเป็นวันเกิดหนูปีแรกในนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นแฟนคลับยังไม่ค่อยมีเลย ใช่ ไม่มีเลยด้วยอะไรอย่างงี้ แล้วแบบหนูก็ หนูก็แบบได้ของขวัญวันเกิดจากคนนู้นคนนี้คนนั้น หนูก็ได้ของขวัญวันเกิดจากมีนมา ซึ่งแบบก่อนหน้าวันเกิดอะมีนเขาทำคลิป Happy Birthday หนูไว้แล้วเว้ยทุกคน แล้วหนูแบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบว่า หนูแบบตื่นเต้นมากเพราะแบบเฮ้ย ปกติแบบว่า เพื่อนไม่แบบทำคลิป Happy Birthday เราแล้วแบบ เฮ้ย เพื่อนเราคนนี้น่ารักมากทำคลิป Happy Birthday ให้เรา อ่ะ แล้วก็มีคนอื่นที่ทำด้วยอะไรอย่างงี้ คนอื่นก็ลงลงไปในวันเกิดเรา แล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ย เนี่ย ไม่ลงทุกคน แล้วหนูก็แบบ ทำไมวะ ทำไมมันไม่ลงวะ ทำไมมันไม่ลงวะ วันเกิดฉันนะเว้ย ทำไมไม่ลงวะ เออ อะไรแบบนี้ แล้วเสร็จแล้ววันนั้นกลับมา อ๋อ น้องเขาก็ให้ของขวัญวันเกิดหนูค่ะทุกคน แล้วของขวัญ <laughs> เอ้ยเนื้อฟันติดลิป ลิปติดฟัน <laughs> แล้วของขวัญวันเกิดที่มีนให้หนูอะทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไร คือหนูไม่อยากจะพูดเลยอะหนูแบบตอนนั้นแบบเศร้ามากเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามันเป็นคนแบบนั้น มันเป็นคนแบบนั้นเลยเหรอวะ <laughs> คือน้องให้ทุกคนนึกภาพนะคะ เป็นหนังสือแบบหนังสือนิทานเด็กทุกคน เออหนังสือนิทานเด็ก แต่ว่าหน้าหนังสือนิทานอ่ะ มันเขียนว่าอะไรนะ วิธีเป็นคนดีป่ะ <laughs> วิธีเป็นคนดีทุกคน แล้วหนูก็แบบ เอ้า ฉันไม่ใช่คนดีอ่ะ ฉันเป็นคนไม่ดีหรอ ที่เสียใจมากฉันเป็นคนไม่ดี
ก็เห็นมันน่ารักไงเป็นแบบเป็นลูกกระต่ายด้วยข้างหน้าแบบน่ารักมาก
เออ เอ้ยขำกันใหญ่เลยนะ เออ ตอนนั้นก็แบบน้อยใจแล้วก็บอกเออกับพิมพ์เสียใจมาก ช่วงนั้นไม่คุยเลยนะ ไม่คุยกัน มีนมันก็แบบ เข้าใจป่ะมีนมันเป็นคนไม่คิดอะไรอะทุกคน แล้วมันก็ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะอะไรเลยอะไรเงี้ย ว่าแบบ อืม คนเขาแบบเสียใจเลย ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย ก็เต้นไปวันๆเลยอะ